สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องการ์ตูนอีกเช่นเคยนะคะ ที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะคะ วันนี้นะคะก็มีรถเข้าใหม่นะคะ มาแนะนำสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ รุ่นสุดฮิตสุดนิยมเลยนะคะ รุ่นนี้และที่สำคัญนะคะไมล์วิ่งน้อยมากนะคะ วิ่งไม่ถึง หนึ่งแสน กิโลเท่านั้นนะคะ จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นะคะ นั่นก็คือรุ่นนี้เลยนะคะ Toyota corolla altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ จะสวยน่าใช้ขนาดไหนนั้น เดี๋ยวเรามาชมรอบคันพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ด้านหน้าของเขาเลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็สามห่วง Toyota นะคะ เอกลักษณ์ของ Toyota เนาะเป็นโครเมียมนะคะ ชุดไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ตกแต่งดีไซน์นะคะ ดูโฉบเฉี่ยวตามสไตล์ Altis นั่นเองนะคะ แม็กนะคะจะได้เป็นแม็กลาย two-tone นะคะ สีดำหน้าเงานั่นเองนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะตัวรถนะคะมาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูตามสไตล์ Altis ค่ะ ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยคริ้วโครเมียมเช่นกันนะคะ ไฟท้ายก็ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเช่นกันนะคะ ด้านหลังก็เปิดเข้ามานะคะ ก็จะกว้างมากๆนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะคะ ลูกค้า ด้านล่างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับบล็อกแม่แรงยางอะไหล่ให้อยู่ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ภายในของเจ้า Altis คันนี้แล้วนะคะ ภายในก็จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยจะตกแต่งเป็น two-tone นะคะ สีครีมตัดด้วยสีดำนะคะ สวยนะคะ ลงตัวสุดๆเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่ม control ฝั่งซ้ายนะคะ ระบบเสริมความปลอดภัยเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ แล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ อย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะคะ คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งไม่ถึงแสนนะคะ เพียงแค่ เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น คอนโซลกลางนะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับออปชันมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี นั่นเองนะคะ ช่องแอร์นะคะ ปรับระดับแอร์ก็จะอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟ ห้าสิบสอง โวลต์นะคะ มีช่องใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะ คันนี้ก็เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำให้สองตำแหน่งตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมด้วยนะคะค่ะมาพร้อมกับเบาะหนังสีครีมนั่นเองนะคะ ดูสว่างสะอาดตามากๆนะคะ และที่สำคัญก็ดูแลง่ายสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องการ์ตูนนะคะ จะพาไปทดลองขับเจ้า Altis คันนี้กันเลยนะคะ ว้าว เครื่อง หนึ่งจุดหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ลูกค้า พุ่งอยู่นะว่าไป อันนี้นะคะก็ เป็นรถเก๋งนะคะ รุ่นสุดฮิตเลยนะคะ เหมาะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ นักศึกษาก็ขับได้ พนักงานบริษัทครูข้าราชการอะไรก็ขับได้หมดเลยนะ รุ่นนี้นะคะ เหมาะสำหรับทุกอาชีพเลยนะคะ ว้าว น้องการ์ตูนไปทดลองขับคันนี้มาแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าช่วงล่างนะคะ คือขับดีมากนะคะ ลูกค้า สำหรับใครที่สนใจนะคะ รีบมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ ราคานะคะอยู่เพียงแค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เจ็ดพัน นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรหาน้องการ์ตูนโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง แปด หก สาม ห้า หนึ่ง หรือว่าติดต่อรายละเอียดได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องการ์ตูนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรพิเศษมานำเสนออีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โอเคคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ